ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่
เพื่อนว่าไงครับเหนื่อยไหม
นี่ครับ โคตรเหนื่อยเลยครับ ให้บอกว่าเหนื่อย ออกจากแก๊งเราไปเลย
บันไดมีกี่ชั้นนะเพื่อนเพื่อน
สี่ร้อยแปดสิบ
พอ
สี่ร้อยห้าสิบ
เยอะเกิน
โอ้อะไรมึงเนี่ย
มึงเนี่ย
มันมีของเยอะอีก
เหรอ
เรามาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับทุกคน
ครึ่งตรงไหนวะแม่กูเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
ครึ่งทางเลยครึ่งบันได
ไม่รอครับไม่รอคนช้าอยู่ตรงนั้นครับคนช้า
เอาเสื้อแดงเลยนะครับเสื้อแดง
เสื้อแดงคนเสื้อแดงอ่ะเร็วๆหน่อย เห็นวิวไหมครับ คนสีชมพูเห็นวิวไหมครับ เหนื่อยครับเหนื่อยเราได้มาถึงชั้นแรกเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน
ครับคนเหนื่อยเลยครับ
ดูนี่ครับดูสีหน้าแต่ละคนนะครับ
สบายครับ
คนนี้ชิวกว่าเพื่อนครับคนนี้ ไม่รู้ว่ามันเอาแรงเหี้ยมันมาจากไหน
เอาแม่ปิดเลย
วิวโดยรอบนะครับ ทางขึ้นวัดถ้ำแสงธรรม
Let's go
ไปลุยต่อครับ
เราจะเข้าไปไหว้
โอเคนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้พระไหว้เจ้านะครับตรงนี้
เข้าไปไหว้พระปะ
ตรงนี้จะเป็นที่ไหว้พระกันนะครับ
เข้าไปไหว้พระ
ตรงไหนเพื่อนๆตรงไหน
ก็จะเป็น
บอกกูเลย
อ่า ตรงที่เราทำบุญนะเงินบาทเงินบาททองนะเงินครับ
นี่นะครับ
ตรงนู้นตรงนู้น นี่ก็เป็นจุดชมวิวได้นะครับ นี่ครับ ใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายได้ครับสามารถถ่ายได้
ใครจะถ่ายรูปก็มาถ่ายมุมนี้ได้นะครับทุกคน
ก็ไม่เท่าไหร่
ก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้ว
มันสูงกว่าไหลอยู่
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าสูงก็ไหร่กูพูดดิ โอ้วิว ภูเขาโคตรสูงเลยทุกคน
แนะนำครับแนะนำครับที่นี่นะครับ
นี่ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งครับที่ว่าผมแนะนำในอำเภอสีชมพูนะครับ
ครับผม
ไป ทุกคนลุยต่อครับ เป็นไงเพื่อนๆสีหน้าแต่ละคน
<laughs>
ปื้ย ยางรอ
คนหล่อเลยครับ
อืม ไปเอา
ผู้รอดชีวิตครับไป
ไปขึ้นไปต่อเสมอหรอไป
ยังครับยัง ที่ทำเลย เดินครับเดิน
โอ้โหยางรอครับ
เออนั่นใส่กล่องรีวิวที่ว่า เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ไป
ไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมถึงใส่หมวกร้อนหัวครับ
ทำไปเจดีย์นะครับ สุดยอดเลย
เท่เกินหมวกกระได ขึ้นทางนี้เนาะ
ครับขึ้นขึ้นทางนี้
วัดพระบาทสุพรรณคำไป
ครับดูแต่ละคนครับยังรอครับยังรอ
ดูเอาดิครับยังหล่อครับแต่ละคนน่ะ
ไม่ได้ฟิว
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มันจะพันพันไหนพันพันยังขั้น พันขั้น
สิว่าแล้วสิว่าแล้ว
เอาเสื้อเอาเสื้อ ตอนนี้จะเป็นที่พักนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอะไรวะทุกคน
ตรงนี้เขากำลังก่อสร้างครับ
ใช่ไหมครับตรงนี้เขากำลังก่อสร้างใช่ไหมครับ
ครับผม กี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมเราขึ้นมีครับนี่ครับ เรากำลังจะขึ้นไปเจดีย์ข้างบน
ไปครับทุกคนไปครับไปอีกชั้นครับ
Let's go
ตัดไปตัดมาก็ยี่สิบนาที
โอ้ ตัดตัดไปแต่มาฮอดไปถึงสิบนาที
เสื้อแดงบ่นแล้วครับเสื้อแดง
ไม่เล่นกับสองคนหรอ
เสื้อแดงบุญเยอะครับเสื้อแดงอ่ะ
เสื้อแดงเหนื่อยครับเหนื่อยครับที่ตายแล้วครับที่ตายแล้ว
พูดให้พอๆหน่อยครับ
พอพอครับ
ฟาดแล้วครับรูปมันดังนะ มาดังดอกมวยบุญวุฒิ
จะไปรูปจะไปรูป
ต้องเล่นของไง
มานี่ครับตรงนี้เป็นตรงที่เขาไหว้พระนะครับ เจดีย์ชั้นแรกนะครับ
บรรยายช่วยผมหน่อยนะครับเพราะว่าไม่รู้เรื่องเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้พระนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหม
ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้นะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ถ่ายวิวครับ
เห็นไหมไม่เห็นนะแต่กูเห็น
ลุก ลุก
ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ เห็นทุกคนไหมวะ
เห็นครับ
เห็นไหม
ครับ
เห็นไหม เห็นหมดแล้ว
รอ
เห็นไหมใจว่า โคตรเหนื่อยเลย
ครับหนึ่งสองสาม
ไปทุกคนไปยอดเจดีย์ยัง ยอดเจดีย์เนาะค้างว่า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 ถันว่าว่าถันแก้กูนะแก้กูนะ
ทอง
เออ ต้องมีแต่แหลกไหมเออต้องมีสีสันในนี่นะเนี่ย
ถูกแล้ว ลุกวันนี้มาอะไร
กล้องขึ้นมาอีกกล้องขึ้นมาอีกไม่ค่อยเห็นทุกคนเออ
อะไร มันอย่างมันดี
นี่เลยครับ
เออมือสั่นมันวิวว่ะ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับทุกคนเห็นกูไหมเห็นเห็นว่าเห็นว่า
เฮ้ยพูดไม่พอเลย เห็นครับ
เห็นว่าเห็นว่า บ่เห็นก็ต้องเห็นละ
โอ้ ชมวิวครับชมวิวเราถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเอารูปมาถ่ายรูปอ่ะ
ดูครับชมวิว
ไหนยังความสูงเนี่ยมาดูวิวข้างหลังครับ
จะยีดไปได้กูเสียตก
ดูครับวิวข้างหลัง โอ้สวยมากเลยครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เกษตรกรเขาเก็บเกี่ยวแล้วครับอาจจะไม่
คือมันร้อยน่ะ ไม่สวยไหม
ไม่เท่าไหร่นะครับ
เอาบอลช่วงนี้เป็นเดี๋ยว
ก็ธรรมชาติครับ
ที่ช่วงใบไม้ผลิคือ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เกษตรกรเขาเก็บเกี่ยวผลผลผลิตกันนะครับ
ต้องรอฤดูฝนหรือฤดูใบไม้
มันก็จะ ไม่อะไรสักเท่าไหร่วิวอ่ะ
ครับมึงเลยคุณนะ
มันจะไม่สีเขียวล้วนนะครับมันจะมีสีน้ำตาลแฝงปนบ้าง
ย่อไปไกลหลายตกดิ
มึงเลยคุณนะ
เอาละถ่ายรูปมันมึงนี่ไปเลย
หาอย่างก่อนนะ
เลยคุณนะ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปตอนขึ้นมาได้เลยนะครับ
ใช้ชีวิต เหมือนกลอนเปล่า ที่ไร้ สัมผัส เป็นคำพีร์ คือกวี ที่ไม่
ไปครับขึ้นเจดีย์กันนะครับทุกคนไป ไปไปไป ไปไป ไปเขาให้มาท่องเที่ยวไม่ใช่ให้มาโทรศัพท์ครับ
กำลังสิไปนะ
บอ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 มีดอก
ไอ้เหี้ยนี่เป็นดีอยู่เนาะ
อืมอืม
ยังไง
ไม่
จริงจริงไม่เนี่ย
เหนื่อยครับพูดตรงๆเลยมันเหนื่อย
เหนื่อยตรงไหนจองบันได
โอ้คือชั้นแต่ว่า
เหนื่อยตรงไหนครับ มันสั้นก็เก่ามันหมดเลย ถามยี่สิบครับ
ยังค่อยๆก็ได้หรอครับ พวกข้างหลังมันคอยมันไง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยหืม
นิดเดียวไปดู
เหนื่อยแต่แต่ก็คุ้มค่านะครับตรงนี้ ไปต่อครับ
แสดงจบแล้วครับแสดง
ก็จะสั่งมึงคือกูเราบัดเนี่ย
แสดงจบพิเศษเลย
เฮ้อ สูงใจครับ ไปต่อครับทุกคนไปต่อไปต่อไปต่อ เหนื่อย
ตากล้องไม่ไหวแล้วครับตากล้อง
เดี๋ยวแค่ตากล้องครับกูยังไม่ไหวเลย
ทำไมมึงชิวจังครับ ทำไมมึงชิวจัง
สบายมากครับ
เนี่ยละ
แค่แค่นี้ขี้ประติ๋วอ่ะ
มามันอยู่ใกล้กูโหดเลย
เพื่อนๆสูงสุดไปไหน
สุดแล้วครับ
เอาอีกตัวมันอยู่ตัวเมื่อไหร่
คุณเด้ คุณลิง
ใครไงอยู่
เอาเจอกันนี่แหละที่กิน
ตรงนี้ก็จะเป็นภายในที่พระสงฆ์เขาอยู่กันนะครับ ขนาดห้อง
รวมดีกว่า
ใจยังไม่รีบไปไหนอยากขอมีเธอข้างกาย จะพาให้ใจ เราเต้นไปพร้อมกัน
มึงมาขอยังก็ ขอเวลาสองนาทีในการลงดิ เมียน ไปกูสิจับไปมึงสัน มึงก็กลัว แม่งมาสู่วะ เดี๋ยวพูด อู้ซอยขาวนะมาทันวะ อู้ทุกคนไม่สู้มันว่ะ ขากูว่ามันจิ้งหรีดกว่าข้านะ เดี๋ยวพูด
มีหน้าแบบที่ไปแบบที่ดีกว่า
ลีลาว่ะ
เนี่ยอุตส่าห์รวมกันเราเขานัดกันเขาไปส่งกันเลย
โอ้มึงเร็วพูด บอกว่าสองนาทีกูว่ามันพูดถึงสามสิบวิ
ก็ปรับเป็นภาษากันเลยตัวบอล
ฮักฮักฮักเธอให้มาทวิตเตอร์เทรนหนึ่งของโลกพุ่นใดฮักฮักฮักเธอแพ้ก็การบินไทยฮักหลายก็ฟ้าพุ่นเด้ฮักฮักฮักเธอให้ก็สึนามิที่เกิดขึ้นในทะเลฮักฮักฮักเธอตกกับใจพร้อมเปโอนไว้ให้เธอเลยล่ะอย่าอย่าอย่าเด้อเห็นผู้สาวงามงามอย่าแนมอย่าขึ้นนำใด